สวัสดีค่ะ สำหรับวันนี้นะคะก็จะมานำเสนอโครงการคนละครึ่งค่ะ ก็เพื่อกระตุ้นการจับจ่ายใช้สอยภายในประเทศนะคะ แล้วก็บรรเทาภาระค่าใช้จ่ายให้กับประชาชนด้วยนะคะ ก็สามารถลงทะเบียนได้วันที่ 16 ตุลาคม 2563 ค่ะ โดยรัฐช่วยจ่าย 50% นะคะ แล้วก็ผู้ได้รับสิทธิ์จ่ายเองอีก 50% ค่ะ สามารถใช้สิทธิ์ผ่านแอปเป๋าตังนะคะ จำกัดสิทธิ์ไม่เกิน 150 บาทต่อวันนะคะ เวลาที่สามารถใช้สิทธิ์ได้ 6 โมงเช้าถึง 23 นาฬิกาค่ะ ใช้สิทธิ์ได้วันที่เท่าไหร่นะคะ ก็ตั้งแต่วันที่ 23 ตุลาคม ปี 2563 ถึง 31 ธันวาคม ปี 2563 ค่ะ หากไม่ใช้สิทธิ์ภายใน 14 วัน ระบบจะทำการตัดสิทธิ์ตลอดโครงการนะคะ แล้วก็เงื่อนไขของการลงทะเบียนนะคะ มีดังต่อไปนี้ 1. มีบัตรประจำตัวประชาชน และเป็นบุคคลสัญชาติไทย 2. อายุตั้งแต่ 18 ปีขึ้นไป 3. ไม่เป็นผู้ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ 4. รับจำนวน 10 ล้านคนนะคะ หรือจนกว่าสิทธิ์จะหมดค่ะ ผู้ที่ได้รับสิทธิ์โครงการนี้จะไม่สามารถเข้าร่วมโครงการช็อปดีมีคืนได้นะคะ ดังนั้นจะต้องพิจารณาโครงการให้ดีๆนะคะ ว่าเราสนใจที่จะร่วมโครงการไหนนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ